โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ โอเคท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับหน้าเกมของพระพิฆเนศหรือ Ganesha Fortune ในค่ายของ พี จี นะครับผม ทุนสามสามสามท่านผู้ชม มากันเลย ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ข้ากันด้วยนะครับผม ส่วนใครที่อยากให้ข้าเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เดี๋ยวจัดให้ทุกระบบเหมือนกันเลย โอเคจัดมาแบบสวยๆแล้วกัน วันนี้กาเนชา ทุนสามสามสาม จะไปได้ไกลหรือเปล่าก็มาลองกันดูเลย จัดมา คุณผู้หญิงไม่ลงช่องหน้าได้ยังไงก่อน ฮะ โอเค ลงมาเลยเพื่อน scatter หมุนนอกหายากหน่อยนะคุณผู้ชมเกมนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมัน ยากขอซื้อ bet สี่ทีเดียวคือจบเกมไปเลยแล้วกัน มา โอเคได้สี่ตัวแปดรอบหมุนคุณผู้ชม จะแจกแบบสวยๆหรือว่าจะอลังการงานสร้างหรือเปล่า อุ๊ยแต่สวยนะ สิบลงอยู่แล้วอ่ะอุ้ยหน้าฟ้าไม่ประกบ แจ็คต้องมาดี ไอ้คิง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  อืมเคต้องการแค่อันเดียวเนี่ย เคไม่มาหน่อยหรอ เคเคเพื่อน โอ้เคอย่างเยอะท่านผู้ชมไม่ได้เลยอ่ะ โอเค มาสักหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย อยากกินเต็มเต็ม มา รูปแบบแจ็คเหรอ สองรอบหมุนครับผม อือเจ็บจี๊ดอะ ซื้อไปสามร้อย หายไปเหลือซื้อฟรีเกมเป็ดสาม ไม่รู้ว่ามันเรียงกันยังไงอะ มา โอเค โอเค ได้ A กับคิง ได้น้อยจังครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ช่วงเวลามันหรือเปล่า รู้สึกว่ามันเงียบนะกาเนชา ตั้งแต่เล่นรายวันมานี้ คือแบบเงียบกริบเงียบกริบเลยอะ เหมือนมันไม่ให้กำไรเราเลยท่านผู้ชม กินอย่างเดียวที่เหลือ โอเค มาเพื่อน โอเค มา เอาอีก โอเคท่านผู้ชม ไม่เข้าอ่ะ มันไม่ค่อยเข้าล็อก มาเบ็ดห้า ยิงสดไปเลย ถ้าหมดคือหมดแล้วอะ แต่ขอให้มันไม่หมดอะ อยากไปต่อลงฟรีเกมไปเลยเพื่อน ดอกฟรีนี่มันยากจริงๆนะ โอเคมา โอ้โห เกลี้ยงกริบ